ค่ะ วันนี้ลูกสาวจะมาทำไข่เจียวให้ทานนะคะ ช่วยงานแม่ค่ะ ค่ะ ปรุงรสตามชอบจ้า ไปดูวิธีทอดของลูกสาวจ้า ลูกสาวเจียวไข่ให้แม่นะคะ สอนลูกเมื่อพร้อมค่ะ โอ้โห น่ารักจังเลย แล้วให้แม่เทตักข้าวใส่จานใช่ไหม ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ไปตักนะ แล้วหนูค่อยโป๊ะไข่ใส่ให้แม่ใช่ไหม ต่อไปทุกคนเราตักข้าวใส่บล็อกค่ะ เป็นถ้วยชนิดใดก็ได้ค่ะ ที่เราชอบค่ะ จากนั้นเราจะนำมาวางค่ะ วิธีการวางข้าวในบล็อกจานคว่ำก่อนค่ะ แล้วจับมือขึ้นนะคะ จับวาง คว่ำลงมาค่ะ ทำมือเดียวค่ะ งัดขึ้น โอเคไหมคะ วันนี้ไม่ใช้ขากล้องค่ะ เอามาค่ะ โอ้ เป็นไงบ้างคะ แม่ครัวหัวป่า ฟูมากเลยใช่ไหม สวยไหมคะทุกคน ผลงานของลูกสาว ขอบคุณนะคะที่ช่วยแม่ น่ารักมาก อันนี้ของลูกสาวทำเองจ้ะ